สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวทุกท่านครับผม มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งคลิปนึงครับผม มาพบกับเสียเล่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้จะ4 ทุ่มนะครับ หิวข้าวแล้วครับตอนนี้
ยังไม่ได้กินเลยครับ
4 ทุ่มนะครับ ดูครับหน้าตาเสียเล่ครับ <laughs> สายหัวลื่นๆแล้วครับ คันนี้ก็โซ่ตก คันนี้ก็โซ่ตกครับ โซ่ตกด้วยกันสองคันครับ
เดี๋ยวไปเอาโยไปเอาโยเอาไว้เอาไว้พูดแล้ว
ครับไปอยู่ทั้งเนี่ย
ให้หลุดกลางเด้อหลุดกลางเด้อค่อยๆครับ
เห็นไหมครับเห็นไหม
ค่อยๆแล้วแหกแหกคันที่ก็รู้ว่าขาดหรือตก
มันจะได้เกี่ยวกับเขาความด้วยนะ
เพราะเดินเครื่องสีความเด้อ
ล็อกแล้ว
เดี๋ยวได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขันน็อตดูเออเห็นห้อง
บ่ได้บ้านเอาพี่เอาพี่โอ้ยหมอ สลักนะอยู่หลังรถ
เออเอารถค่อยๆไป
เห็นป่ะ
ปิดไว้นี่
เอาได้แล้วครับ เห็นได้ป่ะ เออเอามึงดี
สลิงรูปไปเลย
ไปอย่างสุดเลย ฮะต่อครับอย่าง
ลุงที่มียังหอยเบิร์ดละ
เลยเดี๋ยวเลย
สลิงนะเหลือหลาย
ๆโอ้โห จกตัวนี้เต่าจกตัวนี้ ขึ้นหรือเปล่าครับวันนี้กำลังต่อสลิงกันนะผม เดี๋ยวดูมุมครับมุมดีๆครับผม ขึ้นมาแล้วคันนี้ครับขึ้นมาจากตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับดูครับ อันนี้คันใหม่ล่าสุดครับ105ครับคันนี้ครับ ใหม่ล่าสุดเลยครับออกมาใหม่ครับคันนี้105เทียบเท่า105คูปต้าครับ เอา คันนี้โซ่ตกด้วยนะครับนี่ โซ่ ไม่รู้ว่า โซ่ตกหรือโซ่ขาดครับคันนี้ครับใหม่ๆครับ คันนี้โซ่
มาเรียนที่ว่าให้คนไปกลางนะ
ตกครับ ไม่ตกก็ขาดครับสองอย่างครับคันนี้ ใหม่ๆครับได้ประมาณ40กว่าชั่วโมงครับคันนี้ ใหม่สดๆร้อนๆ คันนี้ก็โซ่ตกอีกครับขึ้นมาแล้วครับโซ่ตกครับว่าจะเกี่ยวข้าวตัวนี้ออกครับดึงรถแต่ว่าโซ่ตกอีกแล้วผม โซ่แท็กตก
พยายามสูงนะ
สลิงขาดครับ สลิงขาดสลิงขาด อาวุธตีนผีครับสวัสดีนะผม ด้านหลังครับดูด้านหลัง น้ำเต็มครับน้ำเต็ม นี่ครับจมตรงนี้ครับทีแรก ดูกล้องไอโฟนครับ คลิปนี้ดูยาวๆครับ ไม่มีอยากให้เกิดนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับผม อุปสรรคครับ อุปสรรค ขึ้นหรือเปล่าครับ SK 200รุ่น6 Mark 6ครับ ดึงครับผม รุ่นอะไรไม่รู้ครับ รถจีนครับผม 105ครับ ขึ้นหรือเปล่า อยู่ใกล้นะสลิงจะขาดซะดิ ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับผม ขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้วผม โซ่ตกด้านหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าตกหรือขาดครับผม โอ้ ดูครับ ดูพี่น้อง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว โอ้ ขึ้นแล้วครับผม พอ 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 ตกหรือเปล่า ดูครับ จมครับ โซ่ไม่ตกครับ โชคดีครับ โซ่ไม่ตกว่างั้น ถึงหินปะครับ เป็นหินปะข้างใต้
หน้าปีกข้างมันบังคับข้างนะ
เช็คดูก่อนครับ ตอนนี้ ขึ้นแล้วครับ แต่ว่าอีกคันหนึ่งโซ่ตก เทียบเท่าคูโบต้าครับ แต่ว่าปากจะกว้างกว่าคูโบต้าครับรุ่นนี้ เทียบเท่าคูโบต้า 105ครับ ใหม่สดๆร้อนๆ เอาครับ ลองรถดูครับ เช็คดูครับ เดี๋ยวได้หรือเปล่าครับ โอ้โห เข้าปะล่ะ เข้าแล้ว เดี๋ยวต่อแล้ว ขึ้นมาแล้วผม โอ้ แรงครับ แรง ใส่ต่อครับพี่น้อง
ฮอดหินพอดี ขึ้นรถหรอก พอดีฮอดหิน
โอ้
โอ
โอ้้
ปีนข้างหน้าเลยเนี่ย
เนี่ยเอา โอ้ โอ้ยขึ้นอย่างไรแล้ววันนี้ รถบัส ขึ้นมาไหน เอามาดูครับผมขึ้นยังไงครับ เออโอ้ เก็บหลบเลยได้ครับเอา เอา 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 โอ้ มาดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาแหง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 อย่างนี้ครับคุณไปใต้เรียบร้อยแล้ว โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับ เลขเครื่องเต็มสูบครับผม เสียเล่ครับหลบทางครับผมอ๋อโจ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถเบิ่งเอารถ วันนี้ เจ๋วครับเลยครับเจ๋วครับ โอ้ เดี๋ยวช้าไม่ได้ครับจมครับผมต้องเร็วๆครับ วิ่งเร็วอย่างเดียวครับวิ่งตัดอย่างเดียวครับผม ผมก็แหงข้าโคตรดอกบ้าเลย
โอ้แรงโห
ฮะ เนี่ยมันวะ
ไอ้เรื่องสีย่านได้เนี่ย
รถดราม่าครับอย่าดราม่านะครับผม โอ้โห โอ้ดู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  ดู ซุปเปอร์แรงเลยตัวนี้ เอายังไงต่อครับทีนี้ครับ ห้องไหนต่อไปนี้
ไปไหนไปไหน
สต็อปแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้ก็
โอ้นำทุนเลย
โอ้สุดยอดยอด คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับรับชมคลิปต่อไปอีกครับผมสวัสดีครับ